จากเป็นผู้ชายจะไปเกณฑ์ทหารกับเขาเป็นนางเอกเฉย อือ พีคตอนจบค่ะ เซอร์ไพรส์ตอนจบ ดูพระเอกก็จะ จะผายปอดอย่างเดียว งงมาก ตอนแรกก็มาเป็นเพื่อนกันอยู่ตอนหลังมาจะ <laughs> จะเป็นอะไร เออนั่นแหละมันติดอยู่ที่ปากเนี่ย คือแบบจะผายปอดเขาอย่างเดียวเตะเลยค่ะ ไม่สลบสักทีไงเขาไม่สลบสักที ทุกคนมันน่ารักมาก เออ น่ารักจริงๆ สนุกมากค่ะ เขาเล่นกันสนุกมาก บอกเลยใครไม่ได้ดูวันนี้นะ แบบว่า ชอบชอบบรรยากาศแบบเนี้ย บรรยากาศเก่าๆมาที่พวกเราเคยดูไง เขาแบบเขาไม่ใช่พระเอกนะ เขาคือนางเอก ธนดลบอก เออ ก็นั่นแหละ อืม ขนาดเหมือนที่เขาบอกขนาดสลบยังสวยอ่ะ อืม คนอะไร ชมสวยบ่อย เอ็นดูพี่ๆเขาก็ยืนงงในดง <laughs> นุกปาย เวลาเล่นกันไม่เคยนัดกันหรอกค่ะ เนาะ น่ารักอ่ะทุกคน
ก็ค่อยๆลงไปข้างล่าง หาแม่สาว เขาหารู้ไหมว่า ภายใต้ ชุดผู้ชายนี้
ทำไมครับ
เขาเป็นผู้หญิง ที่สวมชุดผู้ชายเพื่อที่มาทำภารกิจแทนคุณพ่อและแล้ว
โอ้ย ข้าเพิ่งคิดคิดได้ว่าข้า
มันติด นอนนอนนอน
เอาออกไป
ใครเขียนบทวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงดูหัวพระเอกได้เป็นหนูน้อยหมวกแดงไปแล้ว
ไม่ใช่พระเอกครับนางเอก
เอ้ยน้อง
เออกูขอถอดด้วยได้ไหม แม่งามจากดินแดน จากเขาเสียงหลาง แม่นางฉัตรนภาผู้ที่มี
โอ้ย
นั่น
อ่ะถือเถอะว่าขอเถอะวะ ถอดให้กูด้วยเถอะ
อ่า อันนี้ไม่ได้แล้ว
อ่ะ
เป็นลมแทนแล้วกัน
เอ้ย
โอ้แล้วขยันล้มกูก็ขี้เกียจเก็บแล้วเนี่ย
เนี่ยเป็นลมเนี่ย เพื่อนเป็นลม
กูไม่มีมือเก็บให้แล้วเนี่ย
เพื่อนเป็นลม
ไม่มีใครช่วยได้นอกจากกูมาเดี๋ยวมา
เอาออกไปเลย
มัน และกูเอาจริงด้วย
เอาละ
โอเค
ไหวไหมเพื่อน
พวกเองนะสามารถที่จะเป็นทหารได้
ครับผม
มีความสามารถ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี
จ่า
ฮะ
กางเกงมันหลุดแล้วอ่ะแต่ว่าอะไรมันค้ำไว้อยู่ครับน่ะ ไหวนะ
เอาละ
สุดยอดไหมไหวนะ
ทั้งหมดแถวตรง
ไหวครับ
ครับ
เดี๋ยวตรงตรงตรงกว่านี้นะอีก เดี๋ยวพวกเราจะเข้าเมืองกันแถวตรง
ครับ
ซ้ายหัน สวนสนามเข้าเมือง ไป ไป
จ่าฝั่งนั้นมันเข้าไม่ได้
ไป กูเรียกไปไม่มี
นี่มึงพากูมาเล่นกับใครเนี่ย
ไป และแล้ววันนี้ กองพันทหารเพี้ยนของเรา มาถึงเวลาอันสมควร ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาเป็นเกียรติ
เอ้ยเดี๋ยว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 นะเอ้ยไปไป
ซื้อบัตรรับชม
เดี๋ยวมันเดินเสร็จเมื่อไหร่เรียกกูด้วย
<laughs> เดินเข้าเลยเข้าเลยพวกเราเล่นจบแล้ว
เอาไง ขอเสียงปรบมือให้กับนุ๊กปายหน่อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณระนาดของสอสิริมงคลพี่เอสครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่เอสหน่อย
ขอบคุณคร
อ๋อขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
เล็กๆน้อยๆจากศิลปินนะครับผม
สุดยอดมากสุดยอดมาก ขอบคุณครับโอ้โห
อ๋อนี่เล่นกันแบบว่าไม่เตรียมไม่อะไรกันเลย
ใจกูก็งงเหมือนกัน
<laughs>
เอากูมาเจอกับจอมยุทธอะไรเนี่ย
ไม่มีนัด
จอมยุทธไปแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ถ้าเจอจอมยุทธคนเมื่อวานเดี๋ยวหนักกว่านี้
นี่ ไปเดี๋ยว
เราจะไปกันยัง
ไปแล้วเดี๋ยวมีอีกช่วงหนึ่งเราช่วงคอนเสิร์ตไงเพื่อน
ช่วงคอนเสิร์ตช่วงคอนเสิร์ต
เอออ่ะ
ไม่รู้ว่าสอนรามของเรา <laughs> จะเสร็จหรือยัง
อ่ะตอนนี้สอนรามกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะได้พบกับพวก